ปัญญาแห่งผู้ชนะ จิตสำนึกผู้มั่งคั่ง โดย Jim Stovall EP.4 ประกาศมรณกรรม ผู้อ่านท่านใดที่ติดตามอ่านคอลัมน์นี้เป็นประจำ คงทราบดีว่าผมไม่ค่อยแนะนำหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่ง แต่มักสนับสนุนให้ผู้อ่านได้อ่านหนังสือที่จะช่วยให้พวกเขาบรรลุความฝันที่ตัวเองปรารถนามากกว่า แต่เมื่อไม่นานมานี้ ผมเพิ่งอ่านหนังสือ2เล่มของทอม โบลกอร์เรื่อง The Greatest Generation และ The Greatest Generation Speaks ซึ่งเป็นหนังสือเกี่ยวกับเหตุการณ์วิกฤตเศรษฐกิจตกต่ำและยุคสงครามโลกครั้งที่สอง หนังสือทั้งสองเล่มนี้จะทำให้คนที่ผ่านยุคนั้นมา หรือเติบโตมากับคนในยุคนั้นรู้สึกว่าได้ย้อนเวลากลับไปในช่วงเวลาที่ทั้งยอดเยี่ยมและย่ำแย่ที่สุด ราวกับยุคนั้นเพิ่งผ่านพ้นไปไม่นานสำหรับคนรุ่นใหม่ หนังสือเล่มนี้จะพาคุณไปทำความรู้จักลักษณะนิสัย ความซื่อสัตย์และความมุ่งมั่นของคนที่เป็นผู้สร้างโลกที่เรากำลังอยู่ณวันนี้ เมื่อคุณได้อ่านเรื่องราวของคนหลากหลายที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์เศรษฐกิจตกต่ำและสงครามโลกครั้งที่สองแล้ว คุณก็อาจแปลกใจกับความจริงที่ว่า พวกเขาเหล่านั้นไม่เคยคิดเลยว่าได้ใช้ชีวิตอยู่ในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ พวกเขารู้สึกแค่ว่าเขาก็เป็นคนธรรมดาทั่วไปที่ทำหน้าที่ของตัวเองณขณะนั้น ตัวเราเองก็เช่นกันที่ใช้ชีวิตผ่านไปแต่ละวัน โดยหลงลืมความสำคัญของเวลาที่มีและสถานที่ที่เราอยู่ เราทุกคนก็กำลังเขียนอัตชีวประวัติของตัวเองในทุกวัน แต่เรากลับไม่เคยคิดเช่นนี้ จนกระทั่งได้อ่านบทมรณกรรมของเพื่อนหรือคนที่เรารัก ซึ่งบรรจุช่วงเวลาต่างๆในชีวิตของคนคนหนึ่งไว้ คำถามคือคุณจะเปลี่ยนแปลงการใช้ชีวิตของคุณอย่างไร เมื่อรู้แล้วว่าทุกสิ่งที่คุณทำจะบันทึกอยู่ในส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์อย่างถาวร หรืออย่างน้อยมันจะกลายเป็นบทประกาศมรณกรรมที่คนรักของคุณอ่านเมื่อยามที่คุณสิ้นชีวิตลง ลองคิดว่าสิ่งที่คุณทำในแต่ละวันที่มีทั้งขึ้นและลง เป็นเหมือนบันทึกที่จะอยู่คงทนถาวรเคียงคู่ประวัติศาสตร์ คุณไม่มีวันรู้เลยว่าเมื่อไหร่จะถึงทางแยกสำคัญในชีวิต จนกว่าคุณจะผ่านจุดนั้นไปไกลเกินกว่าที่จะย้อนกลับไปแก้ไขมัน ขอให้คิดว่าทุกกิจกรรมที่คุณเลือกลงแรง และเวลาของคุณนั้นมีความสำคัญอย่างมหาศาล ถ้าคุณใส่ใจกับรายละเอียดเล็กๆในชีวิต แก่นใหญ่ใจความของชีวิตคุณก็จะอยู่ในรูปแบบที่มันควรจะเป็นเอง หากคุณไม่รู้สึกรัก หรือเห็นความสำคัญของสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้ ก็ลองทำสิ่งใหม่ หรือสร้างทัศนคติใหม่กับสิ่งที่คุณกำลังทำ เพราะสุดท้ายแล้วก็จะมีคนได้อ่านบทประกาศมรณกรรมของคุณ และใคร่ครวญถึงสิ่งสำคัญที่คุณได้ทำกับโลกใบนี้ ซึ่งเมื่อวันนั้นมาถึง มันก็คงสายเกินไปแล้วที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ จงสร้างตัวเองในวันที่คุณยังทำได้ ดีที่สุดต้องวันนี้ พรแห่งปัญหา The Ultimate Gift พรอันสูงสุด คือหนึ่งในหนังสือที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเล่มหนึ่งของผม หนังสือเล่มนี้คือนวนิยายที่ว่าด้วยการค้นพบพร 12 ประการ ที่ช่วยให้ชีวิตมนุษย์กลายเป็นชีวิตที่สมบูรณ์และเต็มเปี่ยม ผู้อ่านจะเข้าใจพรต่างๆ เช่น พรแห่งครอบครัว พรแห่งการมีเพื่อน พรแห่งเงินตรา ได้ทันที แต่พรที่ผู้อ่านข้องใจมากที่สุดเมื่อได้อ่านชื่อคือ พรแห่งปัญหา คนเราควรตระหนักว่ามีพรสำคัญซ่อนอยู่เสมอในทุกโศกนาฏกรรม และทุกปัญหามีเมล็ดพันธุ์ของสิ่งที่ดีกว่างอกเงยออกมาจากเหตุการณ์เหล่านี้ ซึ่งผมเรียกว่าโอกาสในวิกฤต โศกนาฏกรรมต่างๆ เช่น เหตุการณ์นายวันวันได้สร้างความเจ็บปวดทรมานให้กับเรา แต่ขณะเดียวกัน เราก็ได้เห็นคุณประโยชน์มากมายที่แฝงอยู่ในซากปรักหักพังครั้งนี้ ไม่มีช่วงเวลาใดอีกแล้ว ที่ผู้คนจะรู้สึกรุนแรงเท่ากับในเวลานี้ เรารู้สึกผูกพันกับเพื่อนฝูง หรือครอบครัวของเรามากที่สุด เรารู้สึกรักชาติ และภูมิใจในประเทศของตนเองมากที่สุด และเราตระหนักถึงคุณค่าของภารกิจของเจ้าหน้าที่ตำรวจ นักดับเพลิง และหน่วยกู้ภัยมากที่สุด ความเสียหายได้เกิดขึ้นแล้ว ไม่มีใครสามารถพลิกความเป็นจากความตาย และฟื้นความพังทลายให้กลับมาดีเช่นเดิม สิ่งที่เราทำได้คือ มุ่งมั่นเดินหน้าต่อไปด้วยความสำนึกของคุณในชีวิต และอิสรภาพที่เรามี คนที่พยายามทำลายจิตวิญญาณ และเสรีภาพของผู้คนที่แสวงหาอิสรภาพ และสันติภาพที่อาศัยอยู่ในโลกด้วยการกระทำอันโง่เขลานั้น มีแต่จะช่วยปลุกความรู้สึกสำนึกรู้คุณในสรรพสิ่งต่างๆ ที่กล่าวไปแล้วให้เข้มข้นยิ่งกว่าเดิม เมื่อเรานึกถึงวิกฤต ขอให้จำไว้เสมอว่าความทุกข์ยากนั้นไม่ได้มีข้อดีในตัวมันเอง วิธีการที่เราเลือกตอบสนองต่อเหตุการณ์นั้นๆต่างหาก ที่จะช่วยสร้างความแตกต่างให้เกิดขึ้น ในสถานการณ์ใดก็ตามที่มีผู้คนรู้สึกท้อแท้หรือพ่ายแพ้ เราจะพบกับคนคนหนึ่ง ที่เผชิญกับเหตุการณ์เดียวกัน แต่กลับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส และก้าวต่อไปในฐานะคนที่ดีขึ้น แข็งแกร่งขึ้น และตระหนักรู้โชคชะตาของตนได้มากกว่าเดิม ลองมองหาประโยชน์ของวิกฤตในสถานการณ์ที่คุณเผชิญอยู่ตั้งแต่วันนี้ ดีที่สุดต้องวันนี้ พรแห่งวัน คุณอาจพอจะจำเนื้อเพลงเก่าเพลงหนึ่งที่ร้องว่า มหัศจรรย์ที่หนึ่งวันสวรรค์สร้างได้ วันหนึ่งวันสามารถแปรเปลี่ยนสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นได้ วันแต่งงาน วันรับปริญญา หรือวันเริ่มงานใหม่ อาจเป็นวันที่คุณนึกถึงเมื่อมองย้อนกลับไปในอดีต และคิดถึงวันสำคัญต่างๆที่พาคุณมายืนอยู่ในจุดที่คุณยืนอยู่ในวันนี้ ในบรรดาวันสำคัญในชีวิตเหล่านี้ บางวันเกิดขึ้นอย่างง่ายดาย แต่สำหรับบางวันเราต้องวางแผน และทุ่มเทลงมือทำอยู่นานแรมปีกว่าวันนั้นจะมาถึง สังคมของเราเรียกวันที่ไม่มีเหตุการณ์ใดๆที่สำคัญเกิดขึ้นว่าวันธรรมดา แต่เราควรระลึกไว้ว่าหากเราอยู่บนเส้นทางที่ใช่ และเราเลือกเองแล้ว วันธรรมดาเหล่านี้ถือเป็นวันสำคัญ คุณคงจำการแข่งขันบาสเกตบอลสุดมันที่ต้องลุ้นกันตัวโก่งจนวินาทีสุดท้ายได้เหมือนผม ในเกมการเล่นนี้ ทีมผู้แข่งขันทั้งสองทีมจะผลัดกันนำผลัดกันตาม จนถึงนาทีสุดท้ายที่ทีมใดทีมหนึ่งโยนลูกลงห่วง และเป็นผู้ชนะของเกมนั้น เราเรียกแต้มสุดท้ายว่า แต้มตัดสิน แต่จริงๆแล้ว ทุกแต้มที่ผู้เล่นทำลูกลงห่วงนับตั้งแต่วินาทีที่เกมเริ่ม จนกระทั่งวินาทีที่ระฆังดังตอนหมดเวลา ล้วนเป็นแต้มที่ตัดสินว่าใครจะเป็นผู้ชนะการแข่งขัน แต่เรากลับเลือกที่จะให้ความสำคัญกับแต้มสุดท้ายของเกมเพียงอย่างเดียว เรามีวันที่วิ่งเข้าเส้นชัย วันที่เราบรรลุเป้าหมาย หรือวันที่เราผ่านหลักชัยต่างๆ เรามีวันพิเศษที่ควรมีความสุข แต่ขออย่าได้ลืมสุภาษิตจีนที่ว่าหนทางไกลนับหมื่นลี้ เริ่มต้นด้วยก้าวแรก ทุกย่างก้าวบนหนทางที่มีไว้ เพื่อให้เราได้สร้างประสบการณ์ ลิ้มรสชาติ และสนุกไปกับมัน พรแห่งวัน คือหนึ่งในพรพิเศษที่อยู่ในหนังสือ และภาพยนตร์ของผมที่ชื่อว่า The Ultimate Gift พรอันสูงสุด ผมหวังว่าคุณจะร่วมออกเดินทางไปด้วยกันกับผม ดีที่สุดต้องวันนี้ พรแห่งความฝัน ความฝันคือสิ่งที่เติมเต็มชีวิตของเรา เราทุกคนอยู่ในกลุ่มคนโชคดีที่ได้ใช้ชีวิตตามความใฝ่ฝัน หรือไม่ก็กลุ่มคนที่สับสน ทุรนทุราย และใช้ชีวิตอยู่กับความสิ้นหวังอย่างเงียบๆในแบบที่หลายคนคุ้นเคย ความฝันในที่นี้ไม่ใช่ฝันกลางวันหรือเพ้อฝัน เราทุกคนต่างก็เคยมีช่วงเวลาที่แอบคิดไปประมาณว่า ตัวเองได้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์ฟิลด์ของทีมนิวยอร์กแยงกี้ หรือไม่ก็ทีมอาริโซนาไดมอนด์แบ็กส์ในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศระดับเวิลด์ซีรีส์กันบ้าง แต่ความฝันที่ผมหมายถึงคือ ภาพจินตนาการว่าชีวิตในอนาคตของเราจะเป็นแบบใด หรือควรเป็นแบบใด ในวัยหนุ่มสาว เราต่างก็มีสิ่งที่อยากเป็น อยากทำ หรืออยากมี นี่คือความฝันของวัยหนุ่มสาว ซึ่งเป็นมโนภาพของชะตาชีวิต แต่เมื่อเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ และทำหน้าที่ในฐานะสมาชิกคนหนึ่งของสังคม คนส่วนใหญ่ได้ลดขนาดความฝันของตัวเอง หรือลืมมันไปอย่างสิ้นเชิง คนหนุ่มสาวได้สร้างความฝันของเขาให้เป็นทางเลือกต่างๆ ที่เป็นไปได้ในโลกนี้ เมื่อเราเริ่มมีอายุมากขึ้น เราก็ลดขนาดความเป็นไปได้ของความฝันลง เหลือเพียงแต่สิ่งที่ความสามารถหรือเครื่องมือที่เราจะพาเราไปถึง สิ่งสำคัญที่เราควรตระหนักคือ ความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตที่เราเคยฝันนั้นยังคงอยู่กับเรา มันไม่เคยจากไปไหน และมันจะกลายเป็นความจริงได้ ผมมักใช้เวลาในช่วงสัปดาห์ระหว่างคริสต์มาสและปีใหม่เพื่อทบทวนและเชื่อมโยงความฝันกับเป้าหมายของผม แต่บ่อยครั้งที่เมื่อเวลาดำเนินไประหว่างปี ก็เป็นไปได้ยากที่เราจะปลีกตัวจากความเร่งรีบที่ต้องทำในแต่ละวัน เพื่อมาคิดถึงสิ่งที่สำคัญกับเราอย่างแท้จริง เรายุ่งอยู่กับการทำมาหากิน กระทั่งละเลยที่จะสร้างชีวิต ชีวิตที่เรากำลังใช้อยู่ไม่ใช่เกมฝึกหัด นี่คือการแข่งขันซูเปอร์โบว์ เวิลด์ซีรีส์และโอลิมปิกรวมกันในชีวิตเดียว ถ้าคุณรู้สึกว่าใช้ชีวิตในแต่ละวันโดยปราศจากพลังและแรงบันดาลใจเช่นนี้แล้วล่ะก็ ตอนนี้อาจเป็นจังหวะเวลาที่ดีในการปัดฝุ่นความฝันเก่าๆ และค้นหาพื้นที่ในโลกที่เป็นของคุณ และเติมเต็มชีวิตคุณก็ได้ พรแห่งความฝันเป็นเพียงหนึ่งในพร 12 ประการที่อยู่ในหนังสือ และภาพยนตร์เรื่อง The Ultimate Gift ของผม ผมหวังว่าคุณจะได้เริ่มสำรวจพรแต่ละประการ และรับมันเข้าสู่ชีวิตของคุณในฐานะพรอันสูงสุด ดีที่สุดต้องวันนี้ ย่ำอยู่กับที่หรือก้าวไปข้างหน้า ผมเริ่มเรียนรู้ศาสตร์แห่งการเยียวยาเมื่อไม่นานมานี้ คนทั่วไปมักคิดถึงการเยียวยาในแง่กายภาพ หรือการฟื้นฟูความเจ็บปวดทางกายให้กลับมาเป็นปกติ คำอธิบายนี้สามารถอธิบายการเยียวยาได้ส่วนหนึ่ง แต่ก็ถือว่าเป็นการอธิบายแค่ผิวเผิน หากเรามองว่าการเยียวยาเป็นเพียงการกอบกู้สิ่งที่สูญเสียให้กลับคืนมา นั่นนับว่าเราพลาดบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ และสิ่งที่อาจเป็นไปได้มากมายมหาศาลไปเสียแล้ว เมื่อเราศึกษาเรื่องราวชีวิตของบุคคลที่ผ่านอุปสรรคอันยากลำบาก ทั้งทางร่างกาย ชีวิตส่วนตัว ธุรกิจการงาน หรืออุปสรรคด้านใดก็ตาม พวกเขาก็จะบอกคุณเป็นเพียงเสียงเดียวกันว่า หนทางที่จะกลับไปสู่ชีวิตสมบูรณ์แบบอาจมีหรือไม่มีก็ได้ แต่หนทางที่พาไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมคือส่วนหนึ่งของการเยียวยาอย่างแน่นอน ใครกันจะไม่อยากกลับไปมีร่างกายของวัยรุ่น แต่คุณอยากกลับไปเผชิญทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงวัยรุ่นนั้น รวมถึงอุปสรรคต่างๆนานาที่ผ่านมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้หรือเปล่า คุณอาจย้อนกลับไปในจุดที่คุณเคยเป็นไม่ได้ แต่คุณมีโอกาสก้าวไปข้างหน้าได้เสมอ ตลาดหุ้นก็คล้ายกับรถไฟเหาะตีลังกาที่บางครั้งก็ดิ่งลงไปอยู่ด้านล่างของพีระมิด และผู้เล่นก็ต้องขาดทุนจำนวนมหาศาล แต่คนที่พัฒนาตัวเองได้ดีคือ คนที่มองการขาดทุนว่าเป็นโอกาสในการเรียนรู้และก้าวไปข้างหน้า คนที่คิดจะเรียกสิ่งที่สูญเสียไปให้กลับคืนมา ส่วนใหญ่จะต้องพบกับความผิดหวัง ถึงแม้เมื่อเวลาผ่านไป เขาจะกลับมาประสบความสำเร็จ แต่สักวันหนึ่ง เขาก็จะต้องถอยกลับไปสู่จุดเริ่มต้น อุปสรรคทุกอย่างในชีวิตมาพร้อมกับบทเรียนที่สอดคล้องและเมล็ดพันธุ์ของสิ่งที่ดีกว่า จงเปิดรับมันและมองการเยียวยาเป็นมากกว่าการฟื้นฟู จงมองว่าการเยียวยาคือบทเรียนชีวิตที่มาจากสิ่งล้ำค่าที่สะสมอยู่ภายในตัวเราเอง ความพยายามต่อสู้ดิ้นรนนำมาซึ่งปัญญา ความอดทน และความแข็งแกร่งที่เราล้วนมี แต่ไม่ค่อยหยิบมาใช้ คนเรามักจะแสดงศักยภาพสูงสุดที่มีเมื่ออยู่ในแวดล้อมที่ราบรื่น แต่เมื่อใดที่โศกนาฏกรรมเข้ามาทักทาย หรืออุปสรรคได้เผยโฉม เราจะพบกับพลังของยอดมนุษย์ที่ถูกปลุกขึ้นมา หลังเหตุการณ์ก่อการร้าย คุณงามความดี และความดีงามของผู้คนในประเทศ ได้กลายเป็นเรื่องธรรมดาเกินกว่าที่จะนำไปทำข่าว หากวันนี้คุณกำลังเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บ ความเครียด ปัญหา หรืออุปสรรคต่างๆ ขอให้โอบรับประสบการณ์นี้ไว้ และถามตัวเองว่า บทเรียนครั้งนี้คืออะไร และข้อดีของมันอยู่ที่ไหน ดีที่สุดต้องวันนี้ วิตก vs กังวล ผมเชื่อว่าปัญหาที่น่ากังวลอย่างหนึ่งคือ การวิตกแล้วไปทำอะไรบางอย่าง เพราะความวิตกทำให้เราขาดสมาธิ แต่ความกังวลอาจทำให้เกิดทางแก้ปัญหาที่สร้างสรรค์ขึ้นมาได้ มีเรื่องราวของภิกษุอาวุโสรูปหนึ่ง ที่ทำหน้าที่อบรมสามเณรรุ่นเยาว์ให้เรียนรู้การครองตนเป็นภิกษุที่อุทิศชีวิตเพื่อคุณประโยชน์ของผู้อื่น เณรศิษย์รูปหนึ่งมาพบกับภิกษุรูปนี้ และบอกท่านว่า ความวิตกต่างๆได้เหนี่ยวรั้งจิตใจของเขา จนไม่อาจปฏิบัติกิจที่ได้รับมอบหมายได้ ภิกษุอาวุโสผู้ปราดเปรื่องรูปนี้บอกว่า หลวงพ่อมีของขวัญอย่างหนึ่งมอบให้เจ้า มีหลวงปู่ที่ฉลาดปราดเปรื่องรูปหนึ่งมอบให้หลวงพ่ออีกที ตอนที่หลวงพ่ออายุเท่าเจ้านี่แหละ ของขวัญชิ้นนี้ทำให้หลวงพ่อได้รู้จักชีวิตแห่งความกรุณา สันติและสมาธิ เมื่อพูดจบ หลวงพ่อก็ยื่นกล่องไม้เก่าคร่ำคร่ากล่องหนึ่ง ที่มีช่องเล็กๆบนฝาปิดให้ เณรหนุ่มไม่พยายามปิดบังความฉงนสงสัยของตนแต่อย่างใด เขาถามหลวงพ่อว่า หลวงพ่อครับ กล่องใบนี้จะช่วยขจัดความวิตกจากชีวิตของผมได้อย่างไรครับ หลวงพ่อผู้มีปัญญารูปนี้อธิบายว่า กล่องใบนี้เป็นเครื่องมือ คล้ายกับเครื่องมืออื่นๆนั่นแหละ มันจะมีประโยชน์ และมีประสิทธิภาพสูงสุดเมื่อได้อยู่ในมือของผู้ที่ใช้มันเป็น หลวงพ่ออธิบายต่อว่า หน้าที่ของกล่องใบนี้คือเก็บรวบรวมความวิตกทุกอย่างของเราไว้ ในช่วงตลอดสัปดาห์ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรค ปัญหา หรือความวิตกทุกอย่าง หลวงพ่อก็จะเขียนลงบนเศษกระดาษ แล้วนำใส่ลงไปในกล่องใบนี้ เมื่อครบ1สัปดาห์ หลวงพ่อจะหาเวลาตอนเช้า1วัน เพื่ออ่านเศษกระดาษทุกแผ่นที่สะสมมาตลอดทั้งสัปดาห์นั้น หลังจากปฏิบัติเช่นนี้มานาน 40 ปี หลวงพ่อก็พบว่าปัญหาและความวิตกส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้น จะค่อยๆคลี่คลายไปเองก่อนที่จะหมดสัปดาห์เสียอีก เราอาจจัดหมวดหมู่ปัญหาและความวิตกต่างๆออกเป็น3ประเภท ประเภทแรกคือ ปัญหาหรือความวิตกที่เราไม่อาจแก้ได้ ประเภทที่2คือ ปัญหาที่จะคลี่คลายไปเองไม่ว่าเราจะวิตกกับมันหรือไม่ก็ตาม และประเภทที่3คือ ปัญหาและความวิตกประเภทสุดท้ายที่เราลงมือจัดการกับมันได้ ปัญหาประเภทสุดท้ายนี้คือ ปัญหาที่เราควรเอาใจใส่ เพราะพลังในการเอาใจใส่ของเราจะช่วยเปลี่ยนความกังวลที่ไร้ประโยชน์ให้กลายเป็นความระมัดระวังที่ช่วยจัดการปัญหาได้ ความตั้งใจและการลงมือทำคือหัวใจสำคัญ ลองดึงความวิตกที่มีอยู่ในแต่ละวันออกมา และให้เวลาในการไตร่ตรองมันสัปดาห์ละครั้ง เลือกเฉพาะปัญหาที่จัดการได้ และลงมือแก้ไขทันที ดีที่สุดต้องวันนี้ สนามแข่งชีวิต เรื่องราวนี้น่าสนใจอย่างไร ติดตามได้ใน EP ถัดไป สวัสดีครับ